ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์ส ไอ โอ ที ของ FutureSkill นะครับ
ครับผม ครับผม
ก็ในคอร์สนี้นะครับ เราจะมาทำการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ไอ โอ ทีนั่นเองนะครับโดยผมนะครับ
ใช่ครับผม
เมธีนัทคำเพาะนะครับ
ผมกรกฎนะครับ
ครับ ก็เรียกว่านัทก็ได้แล้วก็
ครับ ก็แมนนะครับ
คุณแมนนะครับ ก็เราจะมาเรียนรู้ว่า ไอ โอ ที เนี่ยมันคืออะไร นิยามมันคืออะไรนะครับ
ครับ
แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้าง
โครงสร้างพวกเอ่ออินเทอร์เน็ตพวก network เบื้องต้นนะครับการโปรแกรมไมโครคอนโทรลเลอร์
ครับ ครับ
นะครับการใช้งาน Raspberry Pi นะครับคอมพิวเตอร์
ครับ
Linux ขนาดเล็กที่กำลังเป็นที่นิยมตอนนี้
อือฮึ
นะครับ
แล้วถ้าไม่มีพื้นฐานนี่จะสามารถเรียนได้ไหมครับ
เรียนได้ครับไม่ต้องกลัวครับอย่าไปตกใจนะครับคือถ้าคุณคิดว่าคุณไม่มีพื้นฐานหรือเรียนไม่ไหวนะครับไม่ต้องกลัวเรามีโค้ดให้
ครับ
แล้วในวิดีโอการสอนของเราเนี่ยเราจะนั่งพิมพ์ให้ดูทีละบรรทัดเลย
ครับ
นะครับพร้อมอธิบายแต่ละส่วนด้วยว่ามันทำงานยังไง
ครับ
นะครับ
อือฮึ และพวกมันจะมีพวกประกอบวงจรอะไรพวกนี้อะฮะ
ผู้ประกอบวงจรเหรอครับเราก็จะมีตัวเป็นแบบแผนภาพให้นะครับอุปกรณ์ว่าไปหาซื้อที่ไหนยังไงก็เดี๋ยวพวกเรามีให้หมด
ครับ
นะครับ
อืม นี่ก็คือโปรเจกต์นะครับที่เราจะทำนะครับก็คือ
กันใช่ครับ
เมื่อเรียนจบคอร์สนี้แล้วก็จะได้ตัว Smart Garden ขนาดย่อมๆนะครับ
ย่อมๆใช่ครับ
เนี่ยครับมาใช้ดูแล
พืชผักที่เหี่ยวเฉาของเรา
<laughs> ครับ ถ้าพูดถึง ไอ โอ ที เนี่ย คุณแมนคิดว่ายังไงนะครับ มันสำคัญไหมน่ะ มันในปัจจุบันเนี่ย
ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับใช้งานกันอย่างแพร่หลาย
อืม
นะครับมันอยู่รอบตัวเราโดยที่เราไม่รู้ตัวทั้งนั้นเลยนะครับอย่างนี่คือ
ครับ
ไอ โอ ที ชั้นดีเลยนะครับตัวอย่างชั้นดีเราจะได้มาเรียนรู้หลักการพื้นฐานของมันกันนะครับผม
ครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ ไปเริ่มเข้าสู่โลกแห่ง ไอ โอ ที
ที่ครับ
ครับ เรียนสนุกสนุกไม่เครียดนะครับ
ครับผม
ครับ